วันนี้ ทุกคนวันนี้เราอยู่ เราอยู่ในน้ำมามิ เราอยู่ในป่าปามของแพ ของลุงสิทธิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ มาเลี้ยงควายเอาตัวควายไม่เห็น นี่ ทุกคนนู่นน้องสายฝนก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ก็ ไม่มาเท่าไหร่เลยนะคะ กินหญ้าสนุกสบายแม่ก็กินหญ้าสนุกสบายมากเลยนะคะตอนนี้ทุกคน
ป่าปามลุงสิทธิ์
เรามาลามครัวอยู่ป่าป้ามกสิมันก็มีท้องนานะคะทุกคน รู้ไหม ก็มีอย่างเยอะมากเลยค่ะ นู่นทุกคนตอนนี้ตั้งชื่อว่าแม่บุญแหลกกับลูกสายฝนนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าเราอะเที่ยวแบบโอ้โหดู ทุกคนรู้ไหมว่า ใหม่ มากเลยค่ะ คืออะไรใหม่ ตรงนี้รู้ไหมว่าเราเหยียบอะไรเหยียบที่ดิน นี่ทุกคนดู เนี่ยเป็นอย่างนี้นี่ แล้วก็จะเป็นดิน ที่หมัก ไม่ใช่ยัง ไปตีนเลย นี่เห็นไหม ไปตีนเลย นี่นะคะเนี่ยมันก็จะเป็นรอยตีนเราอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะแบบนิ่มมาก นี่ค่ะ นี่ตอนนี้ก็อยู่ในป่าป้ามดูน้องสายฝนนะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเซลฟี่มากเลยนะคะ